แต่จริงๆที่เรากลัวคือแบบว่าเราถ่ายเรานี่แหละ แต่มันดันไปติดคนอื่นใช่ไหมฮะอะไรเงี้ย ผมรองศาสตราจารย์ดรทศพล ทรรศนกุลพันธ์นะครับก็เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านสังคมศาสตร์นะครับในคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแห่งชาตินะครับ
พระราชบัญญัติ PDPA คืออะไรครับ
พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับสร้างขึ้นมานะครับเพื่อให้การคุ้มครองสิทธิของบุคคลเหนือข้อมูลส่วนบุคคลตนเองนะครับโดยมีการออกแบบไว้ว่า ผู้ผู้ควบคุมข้อมูลหมายถึงคนที่ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของคนเนี่ยนะฮะมีหน้าที่อย่างไรบ้างในการให้การคุ้มครองนะครับและไม่ละเมิดสิทธิ์ของตัวบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั่นเองนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะฮะเรามีเพียงกฎหมายอาญากับกฎหมายแพ่งซึ่งมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับในการกำหนดให้คนที่ได้ข้อมูลไปซึ่งเป็นผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยว่ามีหน้าที่ในการดูแลสิทธิของประชาชนอย่างไรบ้างแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะฮะที่พูดถึงในพระราชบัญญัตินี้ก็คือผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยอาจจะส่งข้อมูลไปให้ผู้ประมวลผลข้อมูลอีกต่อหนึ่งซึ่งอันนี้นะครับในยุคดิจิตอลเศรษฐกิจดิจิตอลเนี่ยจะเห็นสิ่งนี้เยอะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายก็จะบอกว่าอ่าเวลาส่งข้อมูลต่อไปยังผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ย ตัวผู้ควบคุมกับผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ย่อมมีหน้าที่ในการดูแลสิทธิในข้อมูลส่วนบุคคลของของเจ้าของข้อมูลนะครับดุจเดียวกันครับ
ข้อมูลส่วนบุคคลมันคืออะไรบ้างครับ
ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยความหมายของมันนะครับก็คือข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ที่สามารถบ่งชี้ย้อนกลับมาได้ ว่าคนคนนั้นคือใครนะครับเช่นนะฮะ เช่นบุคคลคนนี้อย่างเช่นผมเนี่ยนะฮะก็จะมีว่าแบบว่าเป็นชื่อนามสกุลอะไรนะครับตำแหน่งแห่งที่หน้าที่การงานสังกัดอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะเริ่มเข้าเป็นข้อมูลที่เขาเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่มันมีความอ่อนไหวหรือสุ่มเสี่ยงเช่นว่าผมมีประวัติสุขภาพอะไรมีเลือดกรุ๊ปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือมีโรคติดต่ออะไรในอนาคตอาจจะพูดเรื่องลักษณะทางพันธุกรรมของผมเป็นอย่างไรนะฮะหรือบางสังคมหรือบางพื้นที่เนี่ยก็จะซีเรียสเอ่อหรือว่ามีความระมัดระวังในเรื่องการระบุว่าทำไมต้องบอกว่าคนนั้นศาสนานั้นศาสนานี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นช่วงพรายใช่ไหมฮะเดือนของเอ่อความหลากหลายทางเพศอันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลว่าเขามีลักษณะของเพศสภาพเพศสภาวะอย่างไรไปเก็บไว้แล้วนำไปสู่อะไรที่เขาบอกว่าหลักคือห้ามเก็บถ้าจะเก็บมันต้องมีเหตุผลพิเศษบางประการเนี่ยเพราะว่าถ้าเก็บข้อมูลเหล่านี้แล้วนะครับเอาไปบ่งชี้หรือว่าเอาไปประมวลผลแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การแบ่งแยกคนได้ครับแล้วคนที่ถูกจัดอยู่ใน กลุ่มเพศนั้นความเชื่อนั้น ศาสนานั้นหรือว่าโลกอย่างนั้นเนี่ยมันจะถูกกระทำเช่นถูกเลือกปฏิบัติถูกกีดกันหรือถูกเอาไปตั้งเป็นกลุ่มที่ถูกจับตามอง อันนี้เลยเป็นที่มาว่าเขากำหนดว่าข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลและสามารถบ่งชี้ได้ว่าเขาเป็นใครไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับและอันนี้เป็นที่มาว่าไอ้ข้อมูลพวกนี้แหละจะได้รับการดูแลว่าจะดูแลกันยังไงนะครับ
กฎหมาย PDPA ทำให้การใช้ชีวิตบนโซเชียลยากขึ้นหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าเป็นการปรับตัวครับเพราะมีคนจำนวนมากก็คือ ทำตัวได้สอดคล้องกับพระราชบัญญัตินี้อยู่แล้วนะครับรวมถึงผู้ให้บริการจำนวนมากนะครับทำตัวสอดคล้องอยู่แล้วแต่จะเห็นเลยว่าความเปลี่ยนแปลงในวันที่หนึ่งเนี่ยมันมีเช่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายๆแพลตฟอร์มก็จะเริ่มถามเรา ตอนที่ล็อกอินหรือว่าตอนที่กำลังจะเริ่มใช้งานอีกครั้งในช่วงที่ใกล้วันที่หนึ่งมิถุนาใช่ไหมฮะเขาจะถามเลยนะครับว่าคุณได้ระบุเรื่องความสนใจทางเพศซึ่งมันจะบ่งชี้กลับมาว่าคุณมีรสนิยมทางเพศอย่างไรเนี่ยคุณเคยบอกไว้นะคุณจะปรากฏมันต่อไว้ไหมหรือคุณจะเก็บลงมา ความเชื่อหรืออุดมการณ์ทางการเมืองคุณก็เคยบอกไว้นะคุณจะเอาลงไหมหรือคุณจะโชว์ต่อ ความเสี่ยงความอ่อนไหวต่างๆเช่นความชอบอะไรต่างๆนานาซึ่งมันจะนำไปสู่ การบ่งชี้ได้ว่าคุณเป็นใครหรือว่ามี ความรู้สึกส่วนตัวหรือมีลักษณะเฉพาะส่วนบุคคลอย่างไรเนี่ยเขาก็จะถามก่อนว่าคุณจะโชว์หรือว่าแสดงผลของข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้ให้โลกรู้ไหมนะครับซึ่งอันนี้นะฮะจริงๆแล้วมันเป็นข้อดี เหตุผลตั้งต้นเลยคือว่า เราทำการนำเสนอข้อมูลส่วนบุคคลของเราในที่สาธารณะมากเกินไป มันทำให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นใครหรือมีจุดอ่อนอะไรหรือมีลักษณะ อะไรพิเศษซึ่งเป็นได้ทั้งจุดเด่นนะฮะเราจะคิดว่ามันเป็นจุดเด่นเนาะวันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับหรือลักษณะทางศาสนาหรือเพศสภาพเนี่ยแต่จริงๆมันกลับเป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะถ้าเขาเป็นผู้ที่ไม่หวังดีหรือเป็นอาชญากรเขาสามารถรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้ไปประกอบได้ว่าเอ้ยคนคนนี้เขาชอบอะไรเขาชอบไปที่ไหนเออแล้วเราก็ชอบเช็คอินที่โน่นที่นี่อะไรเงี้ยของที่เราพูดกันมาตลอดอะว่าบางเรื่องไม่ควรทำอะไรเงี้ยอ่าอันนี้เป็นที่มาว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเหล่านี้เขาก็จะปรับตัว ให้สอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเตือนผู้ใช้งานว่าอย่าเผยหรือว่าเปิดเผยไอ้ตัวข้อมูลส่วนบุคคลที่มันจะทำให้เกิดความเสี่ยงในชีวิตของคุณมากเกินไปส่วนเราเป็นคนทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าลักษณะข้อยกเว้นเนี่ยฮะคือใช้งานมันได้เพราะมันเป็นใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือใช้ในครอบครัวคือเรื่องของคนธรรมดาเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหามากนักนะครับแต่อันนี้มันจะไปแก้ไขปัญหากับคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเจ้าของหน่วยงานที่เก็บข้อมูลซะมากกว่านะครับ
คนที่ทำคอนเทนต์ครับ เช่น การรีวิวการท่องเที่ยว การรีวิวร้านอาหารครับ ควรปรับตัวยังไง
อืมคอนเทนต์ท่องเที่ยวที่มีการเดินไปในที่สาธารณชนใช่ไหมฮะรวมถึงการรีวิวเนี่ย มีเรื่องความเป็นส่วนตัวกับข้อมูลส่วนบุคคล ไอ้ที่เราเป็นห่วงจริงๆเนี่ยที่พูดกันอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวมันไม่ใช่เรื่องข้อมูลส่วนบุคคลแต่จริงๆที่เรากลัวคือแบบว่าเราถ่ายเรานี่แหละ แต่มันดันไปติดคนอื่นใช่ไหมฮะอะไรเงี้ยหรือว่าเราแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเราเกี่ยวกับอาหารหรือสถานที่นั้น <coughs> หรือว่าแบรนด์ของเขาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับพรบข้อมูลส่วนบุคคลครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการคุ้มครองสิทธิในความเป็นส่วนตัวหรือเกียรติยศชื่อเสียงของร้านอาหารนั้นเหรอหรือของคนที่อยู่แถวนั้นเหรออะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคือหมายความว่าเอ่อเราต้องไม่ทำอะไรที่มันไปกระทบกระเทือนสิทธิของคนอื่นโดยไม่ชอบธรรมอ่ะเช่นไม่ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องหมิ่นประมาทมีอยู่แล้วเออจะอ้างว่าไอ้นี่มันเป็นลิขสิทธิ์เราเราใช้ความสามารถทางศิลปกรรมทางฝีมือเนี่ยในการถ่ายให้เกิดคอนเทนต์หรือเนื้อหานี้ขึ้นมาแต่ไอตัวคนที่เราเอาหยิบมาเป็นคอนเทนต์น่ะมันตัวเขาชีวิตเขาเขาก็ย่อมมีสิทธิ์นะครับคนทำคอนเทนต์รุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวัง ที่จะเอ่อไม่เอาชีวิตของคนอื่นมาเป็นเนื้อหาของตัวเองถ้ามันไลฟ์สดเนี่ยโอเคแหละถ้ามันมีการบอกหรือว่าเป็นลักษณะงานที่เห็นอยู่แล้วเป็นงานสาธารณะใครเข้ามาไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะหมายถึงว่าเฮ้ยมันเป็นที่ปิดลับเอ่อเป็นพื้นที่เฉพาะ เขาไม่ได้คาดเดาว่าเออมันจะมีการบันทึกหรือเก็บไว้อันเนี้ยต้องระมัดระวังอยู่แล้วครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นมีผลต่องานไลฟ์สตรีมหรืองานไลฟ์สดมากน้อยแค่ไหนครับ
อ่าปรับตัวถ้าเอามาตรฐานสากลเลยนะฮะเขาถึงขนาดแล้วทำโซน อ่าคือบอกใช่มาในที่สาธารณะทุกคนคาดหมายได้ว่ามันน่าจะมีกล้องใครสักคนแหละถ่ายติดอยู่ใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำคือมันทำให้ปรากฏอยู่ในพื้นที่สาธารณะและอาจจะเก็บบันทึกได้คือหมายความว่าถ้าไลฟ์สดเข้าไปอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลเน็ตเวิร์กมันดูย้อนหลังได้ด้วยอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอความกังวลตรงนี้นะครับก็คิดว่าอาจจะต้อง สองส่วนครับหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้ผู้จัดงานเขาอาจจะแจ้งว่ามีการบันทึกภาพมีการไลฟ์สดในงานอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้ยากบอกสองบรรทัดอะไรเงี้ยนะครับตอนที่ทำโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ย ถ้าไปถึงมาตรฐานสากลเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาทำถึงขนาดที่ว่ามีโซนบอกไว้ว่าแบบว่าถ้าเข้ามาบริเวณนี้ถ่ายติดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่ต้องการปรากฏอยู่ตรงนั้นเขาก็เลี่ยงเองโดยสภาพแต่ถ้าเขารู้สึกว่าโอเคมันเป็นส่วนหนึ่งเขามาแล้วก็อยาก enjoy อยากเป็นส่วนหนึ่งของไองานอะไรพวกนี้เขาก็ผ่านไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังจริงๆคือว่า เอ่อถ้ามันไลฟ์สดจบลบเลยก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ถ้ามันคาเนี่ยอันนี้ต้องมาคอยจัดการมากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคอยเช็คนะครับไม่ได้หมายความว่าคอนเทนต์ขึ้นไปมันเป็นสดแล้วก็ไม่ทำอะไรกับมันก็ได้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมาคอยเช็คนิดนึงว่ามันมีอะไรที่ทำให้เกิดการละเมิดสิทธิ์หรือล่อแหลมต่อคนอื่นมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ถ้าถ่ายติดคนอื่นโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น การไปงานกีฬา งานคอนเสิร์ต นี้จะผิดไหมครับ
ครับก็ก็บอกล่วงหน้าครับบอกล่วงหน้ามีการถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยชัดเจนนะครับซึ่งไอ้ reaction ไอ้ปฏิกิริยาเวลาดูกีฬาถ่ายทอดสดติดอยู่แล้วครับโดยสภาพใครไปก็รู้ว่าแบบว่าแมตช์ใหญ่ขนาดนี้ไม่ติดได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็สองถ้ามันเป็นงานคอนเสิร์ตเนี่ยอันนี้งานคอนเสิร์ตผมคิดว่ามันมีคอนเสิร์ตต่างประเทศมาเล่นในเมืองไทยเยอะมันเลยสร้างมาตรฐานขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีมาตรฐานนั้นตั้งแต่ไม่มีกฎหมายต่างๆหรือไม่ได้มีการพูดประเด็นต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะผู้จัดคอนเสิร์ตระดับโลกเขาอยู่กับมาตรฐานสากลหรือมาตรฐานที่สูงอยู่แล้ว คอนเสิร์ตเนี่ยหลังๆเขาจะทำโซนใช่ไหมแบบว่าใครซื้อตั๋วโซนนี้แล้วก็อยู่โซนนี้คุณรู้เลยหน้าเวทีแล้วถ่ายติดมันจะถ่ายแบบว่าหันหน้าแล้วก็แสดงตัวตนชัดเจนอะไรเงี้ยละเมิดความเป็นส่วนตัวคุณไหมมันก็จะตั้งคำถามกลับว่าเฮ้ย คุณยินยอมเข้ามาอยู่ในโซนนี้จริงๆแล้วคุณก็ยินยอมโดยปริยายที่จะโดนถ่ายหรือบันทึกภาพอะไรเงี้ยนะครับ
ในกรณีที่ขออนุญาตบุคคลอื่นแล้ว แล้วในอนาคตเขาจะกลับมาฟ้องเราได้หรือไม่ครับ
อย่างนี้ครับประเด็นของเรื่องนี้คือความยินยอมหรือแสดงความเสรีภาพในการสมัครใจเข้าร่วมกับกิจกรรมเนี่ยนะฮะจริงๆมันไม่ทำเป็นต้องทำเป็นฐานของการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรทุกครั้งหรอกมันสามารถมีการแสดงยินยอมโดยปริยายก็ได้โดยที่แบบว่าจะเปล่งวาจาหรือใช้วิธีการอย่างใดก็ได้แต่ว่าถ้ากลัวโดนฟ้องจริงๆก็คือ อันนี้แหละมีประเด็นว่ามันก็ต้องมีหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งอะ แม้มันจะไม่มีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับเช่นก่อนที่จะบันทึกอีกทีก็อาจจะถามมีการบันทึกอะไรไว้นิดหน่อยเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานป้องกันตัวเองนั่นแหละสำหรับคนทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย เอ่อเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของร่างกายหรือ เนื้อตัวอะไรเงี้ยที่เขามาปรากฏเนี่ยเขาก็ร้องได้ตลอดแหละเพียงแต่ว่าอ่าคนที่จะโดนร้องเพิกถอนเนี่ยอาจจะต้องบันทึกไว้นิดนึงว่าเออมันมีวิธีการขอความยินยอมกันแล้วอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ไม่คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าสร้างหลักฐานไว้เก็บหลักฐานไว้นิดนึงว่ามีการแสดงความยินยอมกันจริงแล้วมันตรงกับที่ตกลงไหมถ้าไม่ตกมันไม่ตรงอ่ะอันนี้มันก็คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือมันผิดคำพูดกันอ่ะเออหรือว่ามันเห็นไม่ตรงกันอันนี้มันก็ต้องปรับอ่ะให้มันตรงกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเวลาดีลงานหรือว่าคุยงานกับคนก็อาจจะต้องมีความชัดเจนมากขึ้นว่า ทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยนะครับ
ประชาชนคนธรรมดาต้องปรับตัวยังไงกับกฎหมาย PDPA ครับ
ปรับตัวอย่างไรก็ปรับตัวยกระดับตัวเองครับ เออเนี่ยครับทำคอนเทนต์ต่างๆในที่สาธารณะก็จริงแต่มันมีคนปรากฏอยู่มากมายก็เลือกมุมอะครับที่มันกระทบคนอื่นให้มันน้อยที่สุดอะไรเงี้ยถามว่าเกี่ยวกับเรื่องพรบข้อมูลส่วนบุคคลไหมอาจจะไม่เกี่ยวเลยด้วยซ้ำจริงๆเรื่องเป็นเรื่องกฎหมายความเป็นส่วนตัวคือมันไม่แทรกแซงเข้าไปในชีวิตของคนอื่นมากนักโดยเฉพาะอาจจะต้องคิดเยอะว่าถ้าชีวิตนั้น โมเมนต์นั้นจังหวะนั้นของเขามันจะไปปรากฏอยู่ในพื้นที่ ออนไลน์อ่ะซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วมันลบยากอ่ะมันไม่รู้ว่าใครแคปไปต่อใช้ไปต่ออันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะ
ถ้าเราโดนล่วงละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลครับ เราสามารถไปแจ้งหน่วยงานไหนได้บ้างครับ
ครับโอเคเอ่อมันปรากฏข้อมูลส่วนบุคคลเราหรือความเป็นส่วนตัวเราในพื้นที่ของคนอื่นซึ่งเราแบบว่าเฮ้ยจัดการมันไม่ได้อยากจะจัดการมันอะไรเงี้ยอ่ะเรียกร้องสิทธิ์โดยตรง จากคนที่ ถ่ายคอนเทนต์ไปหรือเอาคอนเทนต์นั้นขึ้นไปอ่ะถ้าไม่ได้ผลอ่ะกฎหมายก็จะเปิดช่องตั้งแต่ก่อนมีพรบนี่แหละก็คือตัว ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ก็ฟ้องเป็นละเมิดครับละเมิดเสร็จปุ๊บให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนชดใช้ค่าสินไหมทดแทนไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินกันอย่างเดียวนะฮะเป็นการกระทำก็ได้เช่นเอาลง ไม่ปรากฏอีกลบออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เอ่อถ้าเขาเอาความเป็นส่วนตัวเราไปเผยแพร่ในที่สาธารณะเออเนี่ยเรื่องส่วนตัวไปเผยแพร่ที่สาธารณะแม้มันจะจริงแต่มันไม่เป็นประโยชน์สาธารณะแล้วมันทำให้เสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงอันนี้ไปแจ้งความตำรวจได้อยู่แล้ว แต่วันนี้มันมีเสริมเข้ามาเป็นเรื่องว่าเฮ้ยถ้าเอาข้อมูลสุขภาพเราเอา เรื่องส่วนตัวเอ่อเอาข้อมูลส่วนบุคคลเกี่ยวกับลักษณะเพศสภาพของเราหรือเอาข้อมูลที่ไปรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองความคิดความเชื่อทางการเมืองอะไรเงี้ยมาเผยแพร่จนทำให้เราเป็นที่รังเกียจหรือโน่นนี่นั่นเนี่ยโอเคเนี่ยอันเนี้ยมันก็ฟ้องได้ก็คือไอ้พวกฟ้องอาญาอะไรทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยมันแจ้งความตำรวจครับหรือถ้ามันมีใครในกระบวนการเนี่ยเออได้ข้อมูลไปและเอาไปใช้ประโยชน์โดยไม่ชอบอะไรเงี้ยอ่าอันนั้นนะครับแจ้งความต่อตำรวจได้เลยนะฮะมันก็แค่นี้เองถึงบอกว่าจริงๆมันไม่ได้สร้างอะไรใหม่มากนักหรอกมันก็แค่พูดเรื่องที่ควรจะเป็นความผิดอยู่แล้วให้มันชัดเจนขึ้นมากขึ้น จะฟ้องเองศาลก็ได้แจ้งความตำรวจก็ได้หรือร้องเรียนไปที่คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลก็ได้ครับ
ส่วนตัวอาจารย์คิดเห็นยังไงกับกฎหมายฉบับนี้ครับ ทั้งด้านข้อดีและด้านข้อเสียครับ
ข้อดีพูดไป น่าจะเห็นเยอะแล้วนะครับว่าสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันคืนอำนาจให้กับเจ้าของข้อมูลในการจัดการข้อมูลของเราที่อยู่ในการครอบครองควบคุมของคนต่างๆไม่ว่าเมื่อก่อนจะเป็น หน่วยงานเอกชนเราไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาขอเก็บข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมฮะบางทีเราก็รู้สึกว่าเก็บไปทำไมเยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย เอ่อหน่วยงานรัฐที่เราจะรับบริการสาธารณะที่จริงเขาควรให้เราเลยแต่เขาบอกว่าก่อนให้คุณมากรอกนู่นนี่นั่นแล้วมีข่าวมาว่าทั้งหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนทำข้อมูลที่เก็บของเราไปหลุดออกไป หลุดไปไม่ธรรมดานะครับหลุดไปถึงมืออาชญากรเป็นที่มาว่าทุกเช้าเราต้องคอยรับโทรศัพท์บ้าๆบอๆ เออแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอยเออหลอกขายสินค้าและบริการโน่นนี่นั่นไอ้ปัญหาแบบนี้มันมีแนวโน้มว่าจะเกิดน้อยลงในอนาคตเพราะมันจะไปอุดรูพวกนี้ให้คนที่ได้ข้อมูลเราไปต้องเก็บรักษาดีๆและถ้าหลุดไปแล้วก็ยังถูกเรียกให้มาปรับระบบให้มันแน่นหนาขึ้นและถ้าสามารถสืบค้นไปแล้วจัดการกับเลือดที่มันไหลออกไปได้เนี่ยก็ต้องจัดการจะมาบอกว่ามันเกิดก่อนพรบไม่ได้ครับคือสิทธิ์เราก็ยังด้อยอยู่ทุกวันอ่ะจากการที่รั่วไหลแล้วคุณได้ข้อมูลเราไปแล้วดูแลไม่ดีคุณก็ต้องติดตามแก้ไขปัญหาให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือข้อดีของมันคือคืนอำนาจให้กับเจ้าของข้อมูลอีกครั้งถ้าถามว่าข้อเสียง่ายๆเลยครับพรบเนี่ยประกาศ ปีสองห้าหกสองใช่ไหมฮะแต่เพิ่งมาบังคับจริงเอาปีสองห้าหกห้าผ่านไปสามปี ช่วงสามปีของโควิดมีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลกันอย่างมหาศาลเลยนะฮะโดยพื้นฐานที่ว่ามาตรฐานไหนแล้วไม่มีมาตรฐานไม่พอหลุดไปแล้วแล้วแก้ไขปัญหาให้เราไหมผมถึงบอกว่าข้อเสียของมันคือมาช้าไปหน่อยมันนำไปสู่ข้อเสียอื่นอะไรไหมถ้ามองก็คือก็ต้องปรับตัว ก็ต้องปรับตัวนะครับแต่ถามว่าปรับตัวเพื่ออะไรถ้าเราไม่ปรับนะฮะกฎหมายเนี้ยอีกสาเหตุที่มันออกมาคือทำให้มาตรฐานการคุ้มครองสิทธิ์เราอะสอดคล้องกับมาตรฐานสากลเพราะถ้าไม่ได้มาตรฐานสากลเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่ารัฐเนี่ยที่เก็บข้อมูลและใช้ข้อมูลเนี่ยมันจะเชื่อมกับประเทศอื่นๆไม่ได้ เชื่อมกับบริษัทระดับสากลไม่ได้ครับเพราะกฎหมายในประเทศเขาจะบอกเลยว่าถ้ามาตรฐานการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของคู่ภาคีรัฐภาคีหรือของบริษัทอื่นที่มาร่วมงานหรือมาเสนอสินค้าและบริการในตลาดเขาเนี่ยไม่ได้มาตรฐานเขาไม่ให้เข้าตลาดครับ อ่าอันนี้มันจะเผชิญการกีดกันทางการค้าอย่างชอบธรรมของประเทศอื่นเพราะฉะนั้นเราต้องขยับตัวนี้ไปนะครับ วันนี้นะฮะสองเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วในสังคมไทยคือมันคืนอำนาจให้เราในการจัดการข้อมูลตัวเองนะครับกับสองคือบอกแล้วนะครับว่าความเป็นส่วนตัวของเราเนี่ย มันจะไม่ถูกแทรกแซงโดยคนอื่น นะครับอันนี้มันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นสิ่งที่จะเกิดต่อไปคือการออกแบบธุรกิจของเราการออกแบบการให้บริการของเรานะครับ ถ้าทำ ในตอนนี้ความเสี่ยงที่จะถูกฟ้องย้อนหลังและเสื่อมเสียชื่อเสียงของธุรกิจเราอะไรเงี้ย มันก็จะน้อยฮะ แต่ถ้าเราทำแบบว่าเสี่ยงไปอ่ะวัดกันไปวัดกันไปวัดกันไปแล้วถ้ามันมีการร้องเรียนแม้เคสเดียวเนี่ยเรารู้กันดีฮะในยุคนี้ถ้ามันมีความเสียหายเคสเดียวไอ้เคสนั้นก็จะปรากฏแล้วพร้อมกับชื่อเสียงมันมาพร้อมกับชื่อเรื่องเน่าๆบวกกับแบรนด์เรามันก็จะทำให้เรากู้คืนศรัทธาจากผู้บริโภคหรือคนที่จะมาร่วมงานกับเรายากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายกระดับของตัวเราไปเองอ่ะมันไม่ใช่แค่การลงทุนที่เสียเปล่าหรอกมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นใจให้กับทั้งคนที่จะเป็นผู้บริโภคของเราไม่พอนะฮะมันทำให้เกิดความเชื่อมั่นหรือมั่นใจกับผู้ที่จะมาร่วมงานเราเป็นผู้จ้างงานเราหรือคนที่จะมาร่วมงานกับเราในอนาคตด้วยนะครับ